ก่อนนะ พี่พี่พี่พูดถึงประมาณตีหนึ่งโอเคป่ะ ฮะ ล็อก แหม ทีเข้าเทคเทคปิดตีหนึ่งแล้ว
เหมือนน้ำอ่ะมัน
อยากจะต่อจังเลย
นี่เรียกน้ำ
อ่ะ มา
ลองกินนะ
เขากลับมา
มันมีส่วนดีต่อเซลล์เรายังไง
นี่เลย กรอบ
นี่คือภาพของเซลล์เราจริงๆแล้วในเซลล์เรามีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ตัวสำคัญที่สุดในเซลล์คือนิวเคลียส
ไม่มีน้ำ รู้สึกน้ำ เซเว่นน้ำหรอ
นี่เรียนมาแล้วใช่ไหม ชีววิทยาม สี่ ใช่ไหม
นี่คือ
เรียนมาแล้ว แล้วตัวที่สำคัญถัดลงมาคือไมโตคอนเดรีย
บอกเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้
เฮ้ยแล้วไมโตคอนเดรียเป็นอะไรอ่ะเป็นอวัยวะของเราเปล่า
ไปต่างจังหวัดได้ ได้ เดี๋ยวนี้เขาไป
สร้างพลังงานสร้างพลังงาน
ตอบ เอาสร้างพลังงานในหน้าที่มัน
เพราะมันมันไม่ใช่
ถามว่าไมโตคอนเดรีย
มันไม่เหมือน
เป็นอวัยวะของเราใช่หรือไม่
มาชิม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอกสารดีเลย
แล้วเป็นอะไร
มัน
เซลล์
มันเป็นเซลล์ของ
พวกมันจะ
ส่วนประกอบของ
อะ
คนคนมันจะ
อะตอม
เป็นส่วนประกอบของเซลล์
น้องเสื้อเขียวชื่ออะไรนะ
จูนค่ะ
เรียนคณะอะไรคะ
วิศวะ
ฮะ
วิศวะเกษตร
วิศวะด้วย
วิศวะเกษตร
เออ
ก็เรื่องพวกนี้
น้องตัวเล็กๆอ่ะจำชื่อไม่ได้นะ
มิ้นท์ค่ะ
น้องมิ้นเรียนคณะอะไร
คณะครุ
วิทยาศาสตร์ด้วยเออ
ครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์
ไมโตคอนเดรียทำหน้าที่ผลิตพลังงานเลี้ยงเซลล์ไมโตคอนเดรียเป็นอวัยวะของเราหรือไม่
สิบเจ็ดสิบบาท
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่า สิบครับ
ไมโตคอนเดรียถ้านับทาง ทาง host ทางเจ้าบ้านแล้ว ถือว่าไมโตคอนเดรียเป็นปรสิต
อันนี้สามสิบอันนี้สี่สิบ
ปรสิตคือ สิ่งมีชีวิตภายนอกที่เข้ามาอาศัย host
พอ สามสิบ
โอเคไหม
สี่สิบ
ค่ะ
ปรสิตคือพูดเป็นภาษาไทยคือ
มาเกาะกิน
พยาธิ แต่เป็นพยาธิที่ดี
เป็นไง
เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีที่เข้ามาช่วยเรา
กรอบ
มาอาศัยอยู่ในเซลล์แล้ว
กาแฟ
สร้างพลังงาน
กรอบ
จ่ายให้เซลล์โอเคไหม
อันนี้
พลังงานมาจากไหน มาจากออกซิเจนและน้ำตาลที่อินซูลิน
ไม่ใช่
ลำเลียงเข้ามา
สี่สิบบาท
ในนี้
พอ
แล้วตัวนี้ทำหน้าที่ในการย่อย
ร้อยสิบ
น้ำตาลเหล่านั้น แล้วส่งเป็น
คน แล้วก็
พลังงาน
เอา
ไปให้
สี่สิบคนสามสิบคน
นิวเคลียสแล้วนิวเคลียสก็จ่าย บริหารจ่ายให้คนอื่นเยอะแยะมากมายโอเคไหม แล้วไมโตคอนเดรียมันทำไมจะต้องมาชี้เป็นชี้ตายร่างกายเรา เพราะถ้าร่างกายไม่มีไมโตคอนเดรีย ร่างกาย ในเซลล์นั้นก็จะไม่สามารถผลิตพลังงานได้ เมื่อเซลล์ผลิตพลังงานไม่ได้ก็ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง จะต้องพึ่งพลังงานจากแหล่งอื่น ต้องนำเข้าจากพม่าจากมาเลเซีย นี่พูดถึง ถูกต้องไหมเออ เมื่อมันถูกทำลาย จะต้องนำเข้าจากพลังงานจากเซลล์รอบข้างถามว่าเซลล์รอบข้างถูกดึงพลังงานไปแล้วตัวเองพอไหม ไม่พอก็แอบอ่อนแอลงเมื่ออ่อนแอลงก็ถูกโจมตีได้ง่าย แล้วไมโตคอนเดรียจะถูกโจมตีจากอนุมูลอิสระ
เขามาพอเราทานกินได้แล้วลองเทสดู ว่า
นะ
พิสูจน์ตัวเองว่า
อนุมูลอิสระคือ อะไร
ไปปรับ
อีกละเนี้ย อนุมูลอิสระคือ
นี้ ถ้าเดี๋ยว
อะไร
ร่างกายทาน
อนุ
นะ อนุมูลอิสระคือสารพิษที่เกิดขึ้นจากการสันดาป
ใช่
ต้องมาแปลคำว่าสันดาปด้วยใช่ไหมเออ สันดาปแปลว่า
คนนี้ตอบได้ คนนี้ตอบได้สันดาป เรียนช่างกลใช่ไหม
นี่เรียนอะไร
ครับ
น้องภาคเรียนอะไร
ช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์สันดาปคืออะไร
สันดาป
ฮะ
ยัง
รู้จักไอ้สันนี่แล้ว
รู้จักสันมีดสันขวาน
รู้จักแต่สันมีดแต่สันขวานเอ๊ะแล้วสันดาบเนี่ย
สันดาป
สันคัตเตอร์ไม่ได้เหรอ
สัน สันดาป
ทำไมต้องสันดาบ
เรียกเรียก
เหมือนเหมือนเคย ได้เห็นผ่านๆมาอยู่นะ
สันเครื่องยนต์สันดาป
การเผาไหม้ เออ
สันดาปคือการเผาไหม้
ผมทำไมตอบมาแล้ว
เผาไหม้พลังงานเรียกว่าสันดาป กล้ามเนื้อเรามีการสันดาปพลังงาน ถ้ามันสันดาปพลังงานมากๆมากๆอย่างเช่นเราอย่างเงี้ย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 ทั้งวันทั้งวันทั้งวันสักพันครั้งเมื่อยไหม
เมื่อย
การเมื่อยเกิดจากการที่อนุมูลอิสระ เกิดขึ้นจากการสันดาปพลังงานภายในกล้ามเนื้อ ร่างกายเราสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาเอง และอนุมูลอิสระเข้าโจมตีเซลล์มันจึงเมื่อย ไปหิ้วน้ำอ่ะโอ้โห หรือว่า ไปรับน้องรุ่นพี่ใช้ให้วิ่งรอบสนามโอ้รุ่นพี่ใช้ให้ปั่นจิกกุ่งเอามือเนี่ยปั่นปั่นปั่นโอ้ยเมื่อย นะมีใครเรียนแม่โจ้ไหมเนี่ย เตรียมโอ้เตรียมปุ๊บเด็กแม่โจ้มารู้เลยเพราะเตรียมหมายถึง ลุกนั่งใช่ไหม เออกี่ครั้งไม่รู้กี่เท่ารุ่นเข้าไปรุ่นเจ็ดสิบกว่าก็โดนไปคูณเข้าไปถ้ารุ่นพี่บอกสามหมายถึงว่าเฮ้ยโอ้แค่สามไม่ใช่ ตอนนี้รุ่นอะไรเจ็ดหก
เจ็ด เจ็ดแปด
เจ็ดแปดคูณสามเท่าไหร่ แปดสามยี่สิบสี่สองร้อยกว่าโอ้โห โดนไปทีหนึ่งสองร้อยกว่าเป็นไงครับเมื่อยไหม
ไม่
กล้ามเนื้อเออเพราะว่า อนุมูลอิสระเกิดขึ้นจากการสันดาปพลังงานในกล้ามเนื้อเราจึงปวดเมื่อย อนุมูลอิสระเกิดจากการสันดาปในเครื่องยนต์เผาไหม้พลังงาน นะ แล้วพ่นออกมาเป็นควันเสีย ควันเสียเหล่านั้นถามว่าเราอยากสูดไหม
ไม่
ไม่
แล้วสูดทำไม
หลีกเลี่ยงไม่ได้
อย่าง
เราจำเป็นต้องหายใจจริงไหม ถ้าเราไม่หายใจเนี่ยตาย แล้วเราเรียกไม่ได้ด้วยรถจะขี่ผ่านหน้าบ้านเฮ้ยอย่ามาเรียกหน้าบ้านฉันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เราซื้อแต่บ้านเราไม่ได้ซื้อถนน จริงไหมโอ้ถ้าเราซื้อถนนดิเราห้ามได้นี่ถนนบ้านฉัน
จริง
ห้ามเข้าจริงไหมอันนี้มันเราไม่ได้ซื้อถนนนะเราซื้อแต่บ้านมันก็ผ่านหน้าบ้านแล้วมันก็มาเบิ้ลหน้าบ้านเราอ่ะใช่ไหม
จริง
เออ แล้วควันมันก็มาแล้วเรา แล้วเราจะอุดอ่ะ เราอุดแล้วถามว่าเรายังหายใจอยู่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
แล้วมันเข้าไหม
เข้า
เข้า อนุมูลอิสระเหล่านั้นเข้ามาในร่างกาย แล้วยิ่งทุกวันนี้เราชอบกินอาหาร
ของชอบ
เราชอบกินอาหารนึ่งใช่ไหมเราชอบกินอาหารต้มกันใช่ไหม
ไม่
เอาไม่เหรอเราชอบกินอะไร
ผัดทอด
ผัดทอด
ปิ้ง
ปิ้ง
ย่าง
แล้วปิ้งเนี่ยนะขอประทานโทษหมูกระทะสุกปุ๊บรีบเอาขึ้นปั๊บเลยมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เอาแล้วรออะไร
แช่ไว้ก่อน
รอมันกรอบ รอคนกรอบกรอบ
ฮะ
เรามันกรอบ
มันมันต้องให้มีสีน้ำตาลเกิดขึ้นใช่ไหม สีน้ำตาลที่อยู่ที่ชิ้นนั้นคือ
อนุมูลอิสระ
แล้วเราก็ตั้งใจกินมันเข้าไปไม่ให้ใครแย่งด้วยชิ้นนี้ฉันจองแล้วเอาตะเกียบจิกไว้อย่านะ ฉันจะกินอนุมูลอิสระชิ้นนี้ แล้วฉันก็กินมันอร่อยมาก อนุมูลอิสระเหล่านั้นจะเข้าโจมตีไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียตายเท่ากับเซลล์ตาย มันก็ไล่ตายกันทีละตัวสองตัวตายไปตายไป ในขณะนี้เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ เช่นพี่เป็นต้น
ลืมใหญ่ลืมใหญ่
อ่ะ
ลืมใหญ่
เราไม่รู้สึกอะไรเพราะ ร่างกายเราสร้างเซลล์ใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เซลล์ตายช่างมันนอนหลับตื่นมาสร้างใหม่ โอเคป่ะแต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดวันเดียว มันใช้เวลาห้าปียี่สิบปี เอาแล้วใช้เวลาเท่าไหร่กันแน่เอาไปรู้เหรอคนหนึ่งเป็นมะเร็งใช้เวลากี่ปีรู้ไหม
ไม่
ไม่รู้บางคนห้าปีบางคนยี่สิบปีมันแล้วแต่คน เหตุการณ์นี้ใช้เวลาห้าถึงยี่สิบปีแล้วแต่คนบางคนปีเดียวอาจจะเป็นก็มี มันแล้วแต่คน มันตายเกิดตายเกิดตายเกิดทุกวันน่ะเซลล์ตายแล้วหลับตื่นมาเกิดใหม่ไม่เป็นไร เอานี่ตายอีกหลับตื่นมาเกิดใหม่ไม่เป็นไร ก็ห้าปียี่สิบปีตายเกิดตายเกิดตายเกิดจนกระทั่งวันหนึ่งครับ มันซ้ำซากจนตัวหนึ่งเปลี่ยนไปไม่รู้ว่าเปลี่ยนวันไหนแต่วันไหนที่เปลี่ยนไป นั่นแหละคือวันที่
ไม่รู้
ฮะ
ความหายนะเกิด
ความหายนะกำลังมาเยือน เมื่อเธอเปลี่ยนไป ฉันก็อยู่ไม่ได้ นะเพราะว่า ดี เอ็น เอ มันเปลี่ยน พอ ดี เอ็น เอ เปลี่ยน นี่เป็นสายของ ดี เอ็น เอ เอาง่ายๆปกติ ดี เอ็น เอ เป็นโปรแกรมในการสร้างเซลล์ เป็น plan ปกติมันต้องเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ร่างกายก็สร้างตามนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็มาเป็นเซลล์ปกติ พอดีวันนั้น ดี เอ็น เอ มันเปลี่ยนไปละ มันเป็นเจ็ด หนึ่ง หก สี่ สาม สอง ห้าอะไรไม่รู้ เปลี่ยนไปร่างกายก็สร้างตามที่เปลี่ยนมาเอ้า ตายแล้ว หน้าตามันออกมาเงี้ย ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
สวยดี
เออก็สวยดีสีสวยสวยกว่าเดิม นะ เอาเซลล์ตายอีกร่างกายก็สร้างอีกแต่สร้างขึ้นมาโดยอ่าน ดี เอ็น เอ ก็สร้างใหม่ไหม
มันไม่อยู่
สร้างมาเรื่อยๆแล้วในที่สุดเซลล์มะเร็งมันโตได้เองเพราะมันกินอาหาร จากความเป็นกรดในเลือดและไขมันในเลือดที่สูง เป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
ดังนั้นนี่คืออาหารของมะเร็งครับ เลือดเป็นกรดและไขมันในเลือดสูงถามว่าทุกวันนี้ ประชาชน ชาวไทย เลือดเป็นกรดกี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ รู้ไหม
ครึ่ง
ฮะ สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยเลือดเป็นกรด นี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไมคนไทยเป็นมะเร็งกันเยอะจัง ก็ไม่แปลก เพราะมะเร็งมันกิน ไขมันในเลือดสูง ไขมันสูงไหม